สวัสดีค่ะ กลับเข้ามาสู่วิชาดนตรีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชื่อว่า จังหวะจากภายในนะคะ เราจะมาดูซิว่าวันนี้จังหวะจากข้างในเนี่ยเป็นยังไงจากที่ก่อนๆเนี่ยคุณครูจะบอกแล้วว่าเราทุกคนมีจังหวะใช่ไหมคะ จังหวะในการเดิน จังหวะในการเล่นดนตรีร้องเพลงนะคะ วันนี้ล่ะเราจะมาฝึกจังหวะที่อยู่ข้างในหรือว่าด้านในของเรานะคะ เราจะได้ยินเสียงจากข้างในได้อย่างไร วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะคะ แต่สำหรับในช่วงที่1นี้เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะต้องมาร้องเพลงกันก่อนนะคะ โดยเพลงที่คุณครูจะสอนวันนี้ชื่อว่าเพลง ดาวดวงน้อยนะคะ เนื้อเพลงเนี่ยก็ไม่ยากเท่าไหร่แต่อาจจะยาวนิดนึงเด็กๆจะต้องพยายามจำในสิ่งที่คุณครูพูด แล้วก็เด็กๆต้องพยายามพูดตามนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เพลงมีอยู่ว่า โอ้เจ้าดวงดาวน้อยน้อยเอ๋ย ลอยอยู่ในท้องฟ้ากว้างใหญ่ ไกลแสนไกลในแดนดารา เหมือนเพชรปลอยในแดนดารา โอ้เจ้าดวงดาวน้อยน้อยเอ๋ย เธอคือใครสงสัยจริงเอ่ย เห็นไหมคะ ยาวนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไร เราจะพูดตอบกันเหมือนเดิมนะคะ ประโยคแรกนะคะ ร้องตามนะคะ โอ้เจ้าดวงดาวน้อยน้อยเอ๋ย อ้าว 1 2 3 โอ้เจ้าดวงดาวน้อยน้อยเอ๋ย ที่สองนะคะ ลอยอยู่ในท้องฟ้ากว้างใหญ่ อ้าว ลองดู 1 2 3 ลอยอยู่ในท้องฟ้ากว้างใหญ่ ต่อนะคะ ไกลแสนไกลในแดนดารา อ้าว ไกลแสนไกลในแดนดารา ต่อนะคะ เหมือนเพชรโปรยในแดนดารา อ้าว เหมือนเพชรโปรยในแดนดารา โอ้เจ้าดวงดาวน้อยน้อยเอ๋ย อ้าว โอ้เจ้าดวงดาวน้อยน้อยเอ๋ย เธอคือ ใครสงสัยจริงเอ่ยอ้าวเธอคือใครสงสัยจริงเอ่ยแค่นี้เองนะคะ คราวนี้เรามาร้องแล้วก็ทำท่าประกอบพร้อมกับเพลงนะคะ เตรียมดาวเลย
โอ้เจ้าดวงดาวน้อยน้อยเอ๋ย ลอยอยู่ในท้องฟ้ากว้างใหญ่ ไกลแสนไกลในแดนดารา เหมือนเพชรโปรยในแดนดารา โอ้เจ้าดวงดาวน้อยน้อยเอ๋ยเธอคือใครสงสัยจริงเอ่ย
ทันไหมคะ ถ้าไม่ทันเรามาร้องกันอีกรอบนึงนะคะ อ้าว เตรียมเลย
โอ้เจ้าดวงดาวน้อยน้อยเอ๋ย ลอยอยู่ในท้องฟ้ากว้างใหญ่ ไกลแสนไกลในแดนดารา เหมือนเพชรโปรยในแดนดารา โอ้เจ้าดวงดาวน้อยน้อยเอ๋ยเธอคือใครสงสัยจริงเอ่ย
ถ้าใครไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าในช่วงท้ายเนี่ยเราก็จะกลับมาทบทวนเพลงนี้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ มาถึงช่วงที่2ของเราแล้วนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าช่วงที่2ของเราเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ จังหวะและตัวโน้ตใช่ไหมคะ จากที่เราได้เรียนมาแล้วว่าอันนี้ชื่อว่าโน้ตตัวดำชื่อเล่นชื่อว่าตัวทา เวลาเจอทาต้องตบมือหนึ่งครั้งแล้วพูดว่าทาใช่ไหมคะ ตัวนี้ชื่อจริงก็คือชื่อโน้ตตัวหยุดใช่ไหมคะ ชื่อเล่นก็คือตัวอึ้ง พอเวลาเจอโน้ตตัวหยุดก็ต้องทำท่าว่าอึ้ง ใช่ไหมคะ ตัวอันนี้เราจะเรียกว่าโน้ตตัวขาว เวลาที่เราเจอโน้ตตัวขาวเราจะต้องทำท่าอย่างนี้ แล้วก็พูดว่าทูอูเห็นไหมคะ มือโดนกาวติดกัน แล้วก็พูดว่าทู อู วันนี้ก็มีเพื่อนตัวใหม่มาอีกแล้วค่ะ เพื่อนตัวใหม่ของเราหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ แทนตัวนี้ก่อนนะคะ เพื่อนตัวใหม่ เป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ ก็คือเขาจะมีหางเนี่ยนะคะ มาต่อกันนะคะ เราจะเรียกเขาว่า ทิทิ นะคะ จริงๆเขาจะเรียกว่าโน้ต ชื่อจริงเขาคือโน้ตตัวคาเบ็ด1ชั้นนะคะ แต่อันนี้มี2ตัวใหม่นะคะ โน้ตตัวคาเบ็ด1ชั้น2ตัว เราจะเรียกเขาว่าทิทิ เวลาที่เราเจอเขาเราก็จะตบมือเร็วหนึ่งแล้วก็พูดว่าทิทิ ไหนลองทำสิคะ 1 2 3 ทิทิ เก่งมาก อีกครั้งหนึ่ง 1 2 3 ทิทิ เก่งมากค่ะ คราวนี้คุณครูจะเอามาต่อกันแล้วนะคะ ดูซิว่าเด็กๆจะทำได้ไหม เราจะมาอ่านกันก่อนนะคะ อันนี้อะไรนะคะ ทา อันนี้ ทิทิ แล้วก็ทา แล้วก็ทา เอาอ่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทา ทิ ทิ ทา ทา อีกหนึ่งครั้งนะคะ ทา ทิ ทิ ทา ทา ตาเด็กๆอ่านบ้าง 1 2 3 อีกหนึ่งครั้งค่ะ คุณครูอ่านหนึ่งครั้ง เด็กๆพูดหนึ่งครั้งนะคะ ทา ทิ ทิ ทา ทา เอาล่ะ คราวนี้มาถึงท่าบ้าง เมื่อกี้เราพูดว่า ทา ทิ ทิ ทา ทา เราก็จะต้องตบมือเหมือนที่เราพูดเมื่อกี้เปียบเลยนะคะ ก็คือ ทา ทิ ทิ ทา ทา พร้อมกัน 1 2 3 ทา ทิ ทิ ทา ทา ตบมือพร้อมกันค่ะ 1 2 3 ทา ทิ ทิ ทา ทา เราจะทำแบบนี้ซ้ำกันนะคะ อ่านหนึ่งครั้ง ตบมือหนึ่งครั้ง อ่านหนึ่งครั้ง ตบมือหนึ่งครั้ง พร้อมนะคะ เราจะอ่านก่อน 1 2 3 ทา ทิ ทิ ทา ทา ตบมือ ทา ทิ ทิ ทา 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 ทิ ทิ ทา ทา ตบมือ ทา ทิ ทิ ทา ทา ได้ไหมคะ ต่อไปคุณครูจะเปลี่ยนแล้วนะคะ คุณครูจะเปลี่ยนเอา โน้ตตัวนี้ ไปไว้ตรงนี้บ้าง อันนี้คือโน้ตตัวอะไรนะ อึ้งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาอ่านใหม่ค่ะ เป็น ทา ทิ ทิ ทา อึ้ง นี่ไหนลองพูดสิคะ 1 2 3 ทา ทิ ทิ ทา อึ้ง เอาเด็กๆพูดสิ 1 2 3 คราวนี้เราใส่ท่าด้วย เหมือนเดิมเราพูดว่าทาทิทิทาอึ้ง เวลาที่เราตบมือเราก็จะต้องตบว่าทาทิทิทาอึ้ง พร้อมนะคะ อ่านหนึ่งรอบ ตบมือหนึ่งรอบ อ่านก่อนนะคะ 1 2 3 ทาทิทิทาอึ้งตบมือ ทาทิทิทาอึ้งอ่านทาทิทิทาอึ้งตบมือ ทาทิทิทาอึ้ง อ้าวได้ไหมคะ ไหนเด็กๆลองทำเองสิคะ 1 2 3เก่งมากค่ะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ 1 2 3เอาล่ะ เก่งมากค่ะ ห้ามลืมนะคะ วันนี้เรามีเพื่อนตัวโน้ตเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะมีตอนนี้เราจะรู้จักกับโน้ตตัวดำ โน้ตตัวหยุด โน้ตตัวขาว แล้วก็โน้ตตัวคาเบต1ชั้น2ตัว นะคะ คราวหน้าเนี่ยเราก็จะมีเพื่อนตัวโน้ตมาใหม่อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราห้ามลืมโน้ตที่เรามีอยู่แล้วตอนนี้นะคะ ก็มาถึงช่วงที่3ของเราแล้วนะคะ ช่วงที่3เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ ตรงกับชื่อบทเลยก็คือจังหวะจากภายในนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า inner earring นะคะ ก็คือเสียงที่เราได้ยินจากในตัวเรานี่แหละ ไม่ใช่เสียงที่ได้ยินจากข้างนอกนะคะ เรามาดูซิว่าเกมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเหมือนเดิมเลย คุณครูก็มีนิทานจะมาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆเนี่ยไปผจญภัยในทะเลทรายอันกว้างใหญ่มากเลย แต่ว่าในทะเลทรายนั้นเนี่ย การที่เราจะเดินเข้าไปในนั้นเนี่ย เราก็จะต้องมีคาถาค่ะ เอาล่ะ คุณครูจะพูดคาถาที่จะพาเราก้าวผ่านทะเลทรายไปให้ฟังนะคะ คาถามีอยู่ว่า พร้อมนะคะ อาแรมแซมแซม อาแรมแซมแซม กูลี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 แลมแซมแซม อารา ฟีอารา ฟีกูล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 ีแลมแซมแซม เป็นไงคะ ไม่ยากเลยนะคะ คราวนี้เด็กๆจะต้องมาพูดคาถาพร้อมกับครูแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าเราพูดคาถาเบา หรือว่าไม่ได้ หรือว่าไม่ดังเนี่ยนะคะ ประตูเข้าทะเลทรายก็จะไม่เปิดแบบนี้ค่ะ ถ้าพูดเบาใช่ไหมคะ ประตูทะเลทรายก็จะเปิดแค่นี้ ถ้า ดังปานกลางก็จะแค่นี้ แต่ถ้าเราพูดคาถาดังๆ ประตูก็จะเปิด แล้วทุกคนก็จะสามารถเดินเข้าไปได้นะคะ พร้อมหรือยังคะ ทำท่าแล้วก็พยายามพูดตามนะคะ 1 2 3 อาแรมแซมแซม อาแรมแซมแซม กูลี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 แลมแซมแซม อารา ฟีอารา ฟีกูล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 ีแลมแซมแซม คุณครูได้ยินเสียงเด็กๆอ่ะเสียงเปิดแค่นี้เอง ยังเข้าไปไม่หมดเลยค่ะเราต้องการให้ประตูเปิดแค่นี้เลยเพราะฉะนั้นเราจะต้องพูดดังกว่านี้อีกหน่อยพร้อมนะคะ1 2 3อาแรมแซมแซมอาแรมแซมแซมกูลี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 แลมแซมแซมอารา ฟีอารา ฟีกูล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 ีแลมแซมแซมโอ้โหตอนนี้ประตูเปิดเท่านี้เลยพวกเราก็เดินเข้าไป โอ้โหในทะเลทรายเนี่ยก็มีทรายข้างหน้าก็เป็นอูฐข้างนี้ก็เป็นพีระมิด เรากำลังจะเดินไปที่พีระมิดข้างหน้าแต่ปรากฏว่าในขณะที่เราเดินอยู่นั่นเอง ก็มีงูทะเลทรายตัวใหญ่มาขวางเราไว้เราก็ต้องหยุดเอียด งูก็บอกว่า พวกเธอกำลังจะไปไหนกันเหรอจ๊ะ พวกเราก็บอกว่าพวกหนูกำลังจะไปเที่ยวที่ตรงพีระมิดข้างหน้าค่ะ จริงเหรอจ๊ะเมื่อกี้ฉันได้ยินเธอพูดว่าอะไรนะ กูลี่กูลี่อ่ะมันคืออะไรนะชื่อขนมหรือเปล่าฉันอยากจะขอกูลี่กูลี่เธอได้ไหม เด็กๆก็มองหน้ากันเราจะให้เขาดีไหมนะแต่โชคดีค่ะว่าพวกเราทุกคนที่กำลังเดินไปเนี่ยเป็นเด็กที่จิตใจดีแล้วก็ชอบแบ่งปันเพื่อนๆมากก็เลยยอมมอบคำว่ากูลี่กูลี่เข้าไปอ้าวแต่ก่อนที่จะต้องผ่านด่านงูเราก็จะต้องท่องคาถาเหมือนเดิมนะคะแต่ทำไมคะกูลี่กูลี่หายไปแล้วเพราะว่าเราให้พี่งูเขาไปนะคะอ่ะ1 2 3อาแรมแซมแซมอาแรมแซมแซม แลมแซมแซมอารา ฟีอารา ฟี แลมแซมแซมอุ้ยเก่งมากค่ะทุกคน พี่งูก็เลยบอกว่าขอบใจมากนะเด็กๆและพี่งูก็เลื้อยผ่านไป พวกเราก็เดินกันต่อ โอ้โหจะถึงพีระมิดแล้วเราเริ่มเห็นอูฐใกล้เข้ามาทุกทีแต่ทันนั้นเองเราก็ต้องหยุดอีกเอียด เพราะว่าเราเจอ ทรายหมุนค่ะทรายดูด การที่เราจะกระโดดข้ามไปเนี่ยไม่ได้แน่ๆเลยเพราะถ้ากระโดดไม่พ้นนะคะทรายต้องดูดเราเข้าไปหายไปไหนก็ไม่รู้เราก็เลยอุ๊ยจะทำยังไงดีล่ะทำยังไงดี เสียงทรายดูดก็พูดว่าจะไปไหนกันจ๊ะเด็กๆเด็กๆก็บอกว่าอย่าทำอะไรหนูเลยนะคะหนูว่าแค่อยากไปเที่ยวพีระมิดด้านหน้าไปดูอูฐใกล้ๆนะคะ ทรายดูดก็บอกว่า ได้นะ แต่ว่าฉันขอแลกเปลี่ยนหน่อย เมื่อกี้ฉันเห็นเธอทำแบบนี้ เธอพูดว่าอะไรนะ เราก็เลยบอกว่า อ๋อ หนูพูดว่า อาราฟี่ค่ะ ทรายดูดก็บอกว่า เธอทำท่าเหมือนฝนตก ฉันน่ะร้อนมากเลย ฉันอยากจะให้ฝนตก ฉันขออาราฟี่เธอได้ไหม เด็กๆก็มองหน้ากัน แล้วก็โชคดีอีกที่เด็กๆเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักรู้จักแบ่งปัน ก็เลยให้คำว่าอาราฟี่กับทรายดูดไป อ้าว เหมือนเดิมค่ะ ก่อนที่เราจะก้าวผ่านไปได้เราก็ต้องท่องคาถา โดยที่เราให้คำว่า อาราฟี่เขาไป เมื่อกี้อย่าลืมนะคะ กูลี่กูลี่ให้เขาไปแล้ว ตอนนี้กำลังจะให้อาราฟี่เขาไป พร้อมนะคะ 1 2 3 อาแรมแซมแซม อาแรมแซมแซม แรมแซมแซม แรมแซมแซม ทรายดูดก็บอกว่าขอบคุณมากนะทุกคน ฉันหวังว่าวันนี้ฝนจะตก แล้วทรายที่หมุนๆอยู่นะคะ ก็เรียบกลายเป็นทรายปกติทำให้เราเดินผ่านได้ โอ้ยพวกเราดีใจมากเลย ถึงแล้วเราจะได้ถ่ายรูปกับพีระมิด สฟิงซ์ แล้วก็ ตัวอูฐแล้ว แต่ปรากฏว่าอีกนิดเดียวค่ะ จะถึงอยู่แล้วนะคะ เกิดพายุทะเลทรายค่ะ พายุทะเลทรายก็คือมีลมพัดมาแล้วก็ทรายก็เข้าหน้าเราเต็มไปหมด แล้วก็มองอะไรไม่เห็นแถมเสียงของพายุก็ดังมากเลยนะคะ เสียงในลมนั้นก็บอกว่าท่องคาถาสิท่องคาถาสิ แต่ในขณะที่เราท่องคาถานั้นเนี่ยด้วยความที่เสียงลมมันดังมากใช่ไหมคะ ก็จะทำให้ไม่ได้ยินเสียงที่เราพูดออกไปเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ถึงกระนั้นเนี่ยเราก็จะต้องท่องคาถาค่ะ พร้อมนะคะ ท่องคาถาแบบไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย พร้อมนะคะ 1 2 3อ้าว เก่งมากค่ะ พอทุกคนทำได้เงียบกริบแล้วก็ถูกต้องแบบนี้เนี่ย พายุทะเลทรายก็สงบนิ่งเลย พวกเราก็สามารถวิ่งไปถ่ายรูปกับสฟิงซ์พีระมิดแล้วก็อูฐได้อย่างมีความสุขถึงเส้นชัย แล้วก็ที่เราผ่านมาถึงตรงนี้ได้เนี่ย เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำใจรู้จักแบ่งปันนะคะ ใครมาขออะไรก็เลยให้ ก็เลยทำให้พวกเราเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรควันนี้ไปได้ เก่งมากค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดเพลงอาแรมแซมแซมนะคะ แล้วเราก็จะต้องทำตาม โดยที่รอบแรกเราจะทำครบทุกคำเลย อาแรมแซมแซม กูลี่กูลี่ อาราฟี่ รอบที่2อะไรหายไปคะ รอบที่2กูลี่กูลี่จะต้องหายไปก็คือเงียบร้องแค่ในใจนะคะ รอบที่3อาราวฟี่จะต้องหายไป เราจะร้องกูลี่กูลี่อาราวฟี่ข้างในใจนะคะ รอบสุดท้ายเป็นยังไงคะเด็กๆ หายไปหมดเลย เราจะต้องร้องทุกอย่างในใจโดยที่มีจังหวะที่คงที่ พร้อมนะคะ
อาแรมแซมแซมอาแรมแซมแซมกูลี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 แลมแซมแซมอาราฟีอาราฟีกูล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 ีแลมแซมแซม อาแรมแซมแซมอาแรมแซมแซม แรมแซมแซมอาราฟีอาราฟี แรมแซมแซม อาแรมแซมแซมอาแรมแซมแซม แรมแซมแซม แรมแซมแซม
เก่งมากค่ะ ใครทำทันหรือว่าไม่ทันเนี่ย กลับไปฝึกซ้อมได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกนะคะ ในครั้งต่อไปนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะถึงช่วงสุดท้ายของเราแล้วนะคะ ช่วงสุดท้ายของเราก็คือเหมือนเดิมนะคะ ก็คือการร้องเพลงทบทวน เด็กๆจำได้ไหมคะว่าตอนต้นชั่วโมงเนี่ยเราร้องเพลงอะไรไป ดาวดวงน้อยนะคะ เรามาร้องเพลงนี้พร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โอ้เจ้าดวงดาวน้อยน้อยเอ๋ยลอยอยู่ในท้องฟ้ากว้างใหญ่ ไกลแสนไกลในแดนดารา เหมือนเพชรโปรยในแดนดารา โอ้เจ้าดวงดาวน้อยน้อยเอ๋ยเธอคือใครสงสัยจริงเอ่ย
สำหรับในวันนี้ก็หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย